สวัสดีครับ นี่คือช่องนกน้อยบ่าวไทยครับ สิครับ ไปดูครับ ครับ ไปดูที่สวนยางน้อยครับ ครับ อันนี้ก็ช่วงเช้า ก็ต้นยางครับ เอฟซี คนครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับ ครับ ครับ ไปครับ ครับ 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 ไปดูต้นยาง ต้นยางที่สถานีครับ ครับ ไปครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็นอะไรครับ ครับ เห็นไหมครับ ครับ ทุกคนครับ เห็นไหมครับ ครับ อีกทีนึงครับ คนครับ ทำได้เลยครับ ครับ เห็นไหมครับ ท่านครับ ต้องทำได้เลยครับ ครับ สุดแถวครับ ครับ ทั้งหมด ทั้งหมดหกแถวครับ ได้ครับ ให้พอหนึ่งคนดูว่ามันอ้อยเฉยเลยครับ เอฟซี ครับ เห็นไหมครับ ครับ ครับ ดูครับ ครับ เอฟซี ครับ ครับ โอ้โห ไปดูแถวแรกครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ครับ ครับ เห็นคายครับ อันนี้แถวสองครับ นี่แถวสองครับ เอฟซี ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ ดูปลูกน้ำครับ นี่ครับ ครับ ต้นครับ ครับ เห็นไหมครับ ต้นนี่ได้ครับ ครับ นะครับ อีกทีนึงครับ ทุกคนครับ มา อินแดก อันนี้ต้นไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ต้นไหนนะครับ นี่ครับ เอฟซี ครับ ครับ โอ้โห โอ้ ไหน อันนี้ครับ อันนี้เอาไว้ที่นี่ครับ นี่ครับ นะครับ นี่ราคาสิครับ นะครับ แถวที่ 2 แถวที่ 3 ถึงแถวที่ 6 ครับ นี่ครับ นี่ครับ ราคาสิครับ ดู ดู นี่นะครับ ครับ อีกไง อีกยางเอาต้นขาสิครับ อีกทีครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นได้ทำนี่ขาสิครับ นี่มันขาสิครับ เห็นไหมครับ อีกทีนะครับ นะครับ นี่ครับ เสร็จตรงนี้ก็ติดตัดเสียที่ คืออยากกินเลยครับ ทีครับ ไอ้กันข้าวทีครับ ครับ นี่ครับ ไปครับ นะครับ ทาสีก็เป็นข้าวนี่ครับ นี่ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ ครับ นะครับ ครับ บ๊ายบายครับ ครับ